แตกต่างของระหว่างกลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซตอ่ามีเพื่อนๆถามนะนะ
ครับ
อ่าไกลโฟเซตในท้องตลาดอะตอนนี้มันมีกี่สูตรไกลโฟเซตนี่ก็คือตัวยาดูดซึม
ดูดซึมดูดซึมไกลโฟเซตสี่แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ ให้เจฟขึ้นรูปไกลโฟเซตก็มีอย่างตัวอย่างจะเป็นเดทวันกับตัวแกลลอนสีแดง
ครับ ครับ
อ่ามันจะมีความแตกต่างของไกลโฟเซตกับกลูโฟซิเนตเนี่ย
กลูโฟซิเนต ถูก
ดูง่ายๆตอนนี้ไกลบางคนไม่รู้ว่าไกลอันไหนไกลโฟเซตไหนกลูโฟซิเนต
ใช่ครับ
ไกลโฟเซตเนี่ย อ่ามันจะมีสัญลักษณ์เขียนอยู่ด้านบนเขียนว่าอะไรนะ วัตถุอันตราย
อ่า วัตถุอันตรายใช่ครับจำกัดการใช้ครับ
จำกัดการใช้ปะ อ่า ข้างบนที่แกลลอนน่ะมันจะเขียนว่าวัตถุอันตรายจำกัดการใช้นะครับก็คือตัวไกลโฟเซต
จำกัด ใช่ครับ ไกลโฟเซตใช่ครับ
แต่ถ้ากลูโฟซิเนตอะตัวที่มาแทนพาราควอตเนี่ยนะ
ใช่
จะไม่มีเขียนนะฮะ
ครับ
อ่าเขาถามบอกว่า ไกลโฟเซตนะครับในท้องตลาดเนี่ยมีกี่สูตรครับ
อ๋อปัจจุบันที่เห็นอยู่ก็น่าจะมีเอ่อสองสูตรหลักๆครับพี่ก๊อฟ
อืม สองสูตร
ใช่ก็จะเป็นสูตรแอมโมเนียมซอลที่อ่าสูตรธรรมดาที่เขาเรียกกันสูตรธรรมดาครับ
ครับ ซอสอซอนี่คือเกลือสูตรเกลือเรียกง่ายๆอ่าครับผม
ครับ อ่าใช่ครับ กับอีกสูตรหนึ่งก็ ไอ พี เอ
ไอ พี เอ
ใช่ครับหรือเขาเรียกกันสูตรทนฝนนะครับพี่
อ่า อ๋อนะครับเนี่ยอย่างในรูปขึ้นเนี่ยนะอ่าไกลโฟเซตนะครับอันนี้อ่าเราเอาตัวอย่างมาของตาประกัดนะครับ
อ่า ใช่ครับ ประกาศครับ
ข้างบนเขาจะเขียนเลยว่า
วัตถุอันตรายจำกัดการใช้
อ่าวัตถุอันตรายจำกัดการใช้
ครับ
อ่าตัวนี้มันมีมีสองสูตร
ใช่ครับ
ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ
จะต่อสารตัวนี้ต้องบอกสารไกลโฟเซตเนี่ยครับ
ไกลโฟเซตอ่าสารตัวเนี้ย สารตัวเนี้ยอย่างอย่างเดดวันนี่อีกตัวหนึ่งก็ยี่ห้อยี่ห้อเดดวันนะฮะเดี๋ยวให้ให้น้องขึ้นนะฮะตัวเนี้ยมีสองสูตร
ครับ ใช่ครับ
อ่ะตัวแรกสูตร
อ่าสูตรเกลือธรรมดาอ่า
สูตรเกลือธรรมดาเรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ครับผม แอมโมเนียมซอลครับ
แอมโมเนียมซอลนะครับสูตรเกลือว่ากันเถอะอ่ะอีกตัวหนึ่งไอพี
อ่าสูตรเกลือครับผม
เอ
ไอ พี เอ ครับ
อ่านะครับเรียกว่าสูตรทนฝนนะครับอ่ะสองสูตรแล้วอธิบายหน่อยมันต่างกันยังไง
สูตรทนฝนใช่ครับ ก็ความแตกต่างเลยก็เขาเรียกว่า สูตรเพิ่มคำว่าสูตรทนฝนเข้ามาเนาะเขาเรียกว่าอ่าระยะปลอดฝนสั้นจากสูตรปกติอ่ะมัน
ครับ
หลังฉีดไปเราก็ต้องแบบ รอสามถึงสี่ชั่วโมง
อ่า อ่า
กว่าสารจะเริ่มออกฤทธิ์
อันนี้สูตรสูตรไอ พี เอ ใช่ไหมหรือว่า
สูตรธรรมดาครับพี่
สูตรธรรมดาสูตรเกลือ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าสูตร
อ่า
ไอ พี เอ มันก็จะเพิ่มระยะเขาเรียกว่าลดระยะ ปลอดฝนเข้าไป ใช่หลังฉีดไปก็ไม่ต้องรอถึงสามสี่ชั่วโมง
อ๋อ คำ คำว่าปลอดฝนเนี่ยหมายถึงสมมุติว่าผมเกษตรกรไปฉีดหัวคะนานะครับฉีดปุ๊บ
อ่าครับผมนะ
ถ้าฝนตกภายในสี่ชั่วโมง
อืมครับพี่
อาจจะตายไม่ดี
ถูกถูกครับ
อ๋อเขาเรียกว่าระยะปลอดฝนมันสั้น
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าสูตรเกลือ ก็ดีกว่าเอ้ยก็ก็ไอพี
ไอไอ พี เอ ดีกว่า
เอ ก็จะดีกว่าสูตรเกลือ
ใช่ครับผม
อ๋อสมมติว่าถ้าสมมติว่าเทียบกันอ่าเกลือกับ เอ่อทนฝน
ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าเอ่อฝนตกภายในสี่ชั่วโมงสูตรเกลืออาจจะไม่ได้ผล
ใช่อาจจะประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยต้องอย่างนี้ครับ
นะ อ่าแต่ถ้า ไอ พี เอ
ก็
ไอ พี เอ ตกลงมาภายในสี่ชั่วโมงนี้อาจจะรอดไปแล้ว
ดีอ่าใช่ดีต้องบอกว่าได้ดีกว่า
อ๋อนะครับก็ไปเลือกเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
ครับ อ่าต้องอันนี้ต้องถามกับร้านได้เลยครับใช่
อ๋อร้านเขาจะกุมความลับไว้ อ่า
ใช่ครับ
ร้านเนี่ยจะรู้นะครับว่ามันจะมีเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาร้านซื้อเข้ามาเนี่ยครับเขาก็จะต้องถามแล้วว่าถามน้องเซลล์แล้ว
ใช่ เป็นสูตรไหนอ่า
อ่าสูตรไหน
ใช่ครับ
ไอ พี เอ หรือเกลือนะครับ
ใช่ครับ
ถ้า แต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาก็จะไม่อธิบายให้ฟัง
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปดูราคามากกว่าแพงหรือถูกเท่านั้นเอง
ใช่อันไหนถูกกับแพงใช่ครับเขาถึงบอกว่ามีราคาถูกกับราคาแพง <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ใช่
ใช่ อ่ามันจะมีราคาถูกกับราคาแพงนี่แหละ
ใช่
ถ้า ไอ พี เอ มันก็ต้องแพงกว่าแล้ว
แพงกว่าใช่ครับ
อ่านะครับ
ใช่
อ่ะมีคำถามต่อไปไหมเดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะครับ
ครับ อืม
มันแตกต่างกันยังไงถามไปแล้วเนาะพี่เขาถามพี่ถามมานะครับ
ถามไปแล้วใช่ครับ
อ่ะ เขาถามย้อนกลับไปถึงเรื่องราคา
อืม
ทำไมปีนี้นะครับ มันถึงมันก่อนหน้านี้มันถึงขึ้น
มันขึ้นปี
อ่าปีก่อน
ปีสองปีที่ผ่านมามันขึ้น
ทำไมมันขึ้นอ่ามันปรับราคาขึ้นนะครับ
ใช่ ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยครับพี่ใช่
อืมครับผม
มันมันไม่ใช่แค่ในประเทศเนาะมันทั้งโอ้ทั่วโลกปัจจัยที่ในเรื่องของราคา
เขาใช้กันทั่วโลกไงไกลโฟเซตนะฮะ
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่สภาวะสงครามเลยพี่
สงคราม
สงครามแล้วก็เอ่อสสถานการณ์โควิด
ครับ ครับผม
ใช่ก็อย่างประเทศจีนที่เป็นแหล่งผลิตใหญ่ของของโลกนะครับก็ปิดประปิดประเทศ
อืมจริงๆไกลโฟเซตนี่เรานำเข้าจากจีนเยอะมากเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
เราไม่ได้นำเข้าจากสหภาพยุโรปนะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่อย่างของจีนนี่ก็คือเป็นแหล่งใหญ่ๆที่เรานำเข้าแล้ว
ครับผม
เอ่อช่วงสถานการณ์โควิดเขามีการปิดประเทศ
ครับ
อ่าแล้วก็เรื่องเอ่อการส่งออกขนส่งเนี่ย ก็จะลำบาก
ครับ
อ่าใช่
เขาปิดประเทศไงเขาก็
ใช่ครับ
เรือก็เข้าไม่ได้
ถูกครับพี่
นะครับออกก็ออกไม่ได้เลยนะ
ออกไม่ได้ใช่ครับผม
อ่าเรือก็ค้างอยู่ที่ท่าเรือนะครับ
ใช่
เมื่อก่อนนี้ผมเอ่อเคยมีน้องเซลล์คนหนึ่งนะส่งภาพก็เป็นภาพภาพกราฟิกจากเรดาร์
อ๋อที่ขนส่งทางทางเรือถูกไหมครับ
ใช่ใช่ขนส่งทางเรือเรียกว่าอ่าท่าเรือนั้นผมจำไม่ได้นะท่าเรืออะไร
อืมครับ
เรียกว่าเรือไปกระจุกอยู่ในท่าเรือตรงนั้นอะ
ใช่ครับเข้ามันเข้าไม่ได้
มองไม่เห็นน้ำทะเลเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับพี่
นะครับเป็นจุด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 ในเต็มหมดเลยก็คือเข้าไม่ได้ออกไม่ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็เรื่องสงคราม
ใช่ครับ เรื่องสงครามใช่ครับผม
อ่าแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหม
ก็อันนี้เป็นเขาเรียกภาพรวมที่เป็นปัญหาหลักๆอ่าใช่
อ๋อนะครับ
บวกกับความต้องการที่ในประเทศเราก็ต้องการใช้ตลอด
อืม
แล้วก็มันนำเข้าไม่ได้อ่าใช่
ครับราคามันก็เลยสูงขึ้น
ราคามันก็เลยโดดขึ้นใช่ต้องบอกอย่างนี้
อ่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจีนเนี่ยเขามีนโยบายเป็นระดับเป็นนโยบายระดับชาตินะ
อืมครับ
โรงงานที่ผลิตสารเคมีนะครับ ยาฆ่าหญ้าก็ดีสารกำจัดแมลงก็ดีนะครับโรงงานที่ปล่อยมลพิษ
ครับ อืม
นะครับ ปิดเลยนะครับเขาเป็นคอมมิวนิสต์เนาะใช่ไหมเขาก็จะแบบคำสั่งเด็ดขาดเลยครับผมปิดต้องปิดเลยนะครับก็หลังจากเอ่อโควิดผ่อนปลนนะครับค่อยๆคลายสถานการณ์ค่อยๆคลายจนมาถึงตอนนี้เป็นไงครับอืม
ครับ <laughs> ใช่ เด็ดขาดใช่ปิดต้องปิดเลยครับ อืม ใช่ ณจุดนี้อ่า ทำไมทุกคนถามว่าอ้าวราคามันลงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ามาลง
และ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าหลายๆประเทศก็เริ่มเปิดก็จีนก็เหมือนกัน
ครับผม
ก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วการขนส่งกลับมาเหมือนเดิมมีการผลิตอะไรส่งออกเหมือนเดิมครับ
อืม ครับ อืม
ใช่
ก่อนหน้านี้ราคาไปแตะถึงพันเลยนะถึงพันไหม
พันถึงถึงครับพี่ต้องบอกว่า
อ่าลงมานี่พรวดพลาดเลยนะ
ต้องบอกว่าโอ้โหใจหายน่าใจหาย
ถ้าเป็นกราฟนี่ก็ดิ่งลงมาเลย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับระยะเวลาภายในประมาณสองเดือนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อ่านะครับราคานี่ลงมาเยอะมากตอนนี้ก็น่าจะแตะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยกลางๆอ่านะครับสี่ร้อยกลางๆใครที่ซื้อบอกว่าฉันซื้อเมื่อวานห้าร้อย
สี่สี่ถึง ใช่ครับสี่ร้อยกลางๆห้าร้อย
อ่าวันนี้อาจจะเจอสี่ร้อยกลาง
ใช่ครับผมก็ราราคายังไม่นิ่งครับ
ๆอ่าไกลโฟเซตนะตัวนี้
ครับ
ดูดซึมใช่ไหมอ่าเป็นสารดูดซึมนะฮะ
ดูดซึมครับใช่ดูดซึม ใช่ครับ
ฉีดในไร่อ้อยได้ไหม
เออไม่แนะนำดีกว่าครับพี่
ไม่ได้ตายดิอ้อยเหลืองเลยฉีดทับไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่
อ่า ก็เดี๋ยวคำถามต่อไปนะครับ
อืม
อ่าคำถามนี้
ครับ
กลูโฟซิเนต
กลูโฟซิเนต
กลูโฟซิเนตเดี๋ยวให้น้องขึ้นดูอ่ะตัวนี้นะครับกลูโฟซิเนตอันนี้เป็นยี่ห้อของ
เสกเกษตร
เจอาร์ซี นะครับเซียนเกษตรนะครับ
ครับผม
บางบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นคุ้นตาแกลลอนสีชมพู
ครับ
แต่ผมไม่ได้เอารูปขึ้นมาแกลลอนสีชมพูชื่ออะไรนะไฟติ้งปะ
<laughs> อ๋อ อ่า
อ่า
ที่เป็นรูปช้าง
รูปช้างรูปช้างอ่าแกลลอนสีชมพูบางบางท่านอันนี้ผมไม่มีรูปนะครับก็เลยเอารูปนี้ขึ้นนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ ก็ น่าน่าจะเคยเห็นกัน
เหมือนกันเหมือนกันมันคล้ายๆกันนี่แหละอ่า
ใช่ สาอ่าสารตัวเดียวกันครับใช่แต่คนละชื่อการค้า
ใช่สารตัวเดียวกันตัวนี้ออกฤทธิ์แบบไงน้องน้องกัปตัน
ต้องเรียกว่ากึ่งดูดซึมครับพี่
จึงดูดซึมดูดูดซึม
<laughs> ดูดซึมครับใช่
อ่าดูดซึมยังไงมันดูดซึมด้วยเผาไหม้ด้วย
ใช่ก็จะเป็นเอ่อเวลาเราฉีดจุดไหนเนี่ยมันก็จะดูดซึมเข้าเฉพาะในพื้นที่สีเขียวเท่านั้นครับมันจะไม่ลงไปยันรากเหง้ามันจะไม่เหมือนดูดซึมไกลโฟเซตนะที่ว่าฉีดไปปุ๊บมันจะเข้าทางปากใบแล้วลงไปรากแต่ตัวนี้ก็จะในเฉพาะพื้นที่สีเขียวถ้าเราโดนใบก็เฉพาะใบที่ตาย
อืม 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 อ๋อ อ๋อมันก็คือมันจะแดงแค่ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เราฉีดในสวนได้นี่ถ้างั้นอ่ะ
ฉีดได้ครับฉีดได้ใช่ครับ
แต่ถ้าการ ไม่แนะนำนะครับยิ่งไปโดนรากพวกรากยางรากทุเรียนอ่ะมีผลเลยนะครับแต่ตัวนี้ได้นะกลูโฟซิเนตเนี่ยครับสังเกตดูมันจะไม่มีคำว่า
ใช่ครับผมไม่แนะนำ มีมีมีผลต่อ ต่อผลกระทบ ใช่ครับ อ่าเขาเรียกว่าวัตถุอันตรายใช่ครับ
ไอ้ วัตถุอันตรายจำกัดการใช้นะครับอ่าก็จะเป็นชื่อการค้ากับชื่อสามัญด้านล่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยนะครับเอาสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นกามอกโซนพาราควอตเนี่ยนะครับ
อืมครับ
จะเป็นแกลลอนห้าลิตร
ถูกถูกครับพี่
อ่าเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นสี่ลิตรแล้วนะครับ
สี่ลิตรใช่ครับ
ก็ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีคำถามว่าทำไมมันมีหลายสีเลย
หลายสีในท้องตลาด
เออ หลายสีหมายไม่ใช่แกลลอนนะ
<laughs> สีน้ำครับสีอ่าสีของน้ำกูโฟ
สีของน้ำมันสีของน้ำนะครับ
ก็อธิบายอย่างนี้ครับว่าไอ้เรื่องสีของน้ำจริงๆอ่าเป็นเขาเรียกเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบริษัทดีกว่าอยากได้สีไหนสามารถทำได้
อืม อืมจริงดิ
ใช่ครับผม
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากได้สีเขียว
ใช่ ก็ทำได้ครับผม
สีฟ้า
ใช่ครับก็ในในท้องตลาดก็ยังมีมีให้เห็นอีกเยอะครับ
สีแดง ได้โอ้โหแสดงว่าถ้าไปร้านค้านี่แล้วเขาบอกว่าอยากได้สีไหน
ใช่ครับผม
เขาไปหลังร้านเลยว่าสี
<laughs> หลังๆผสมอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับบริษัทครับผมใช่เป็น
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอดูเอาผสมให้นะตอนนั้นเลย
ใช่ครับผม
จริงๆก็แสดงว่าสีนี้ไม่เกี่ยว
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อมันอยู่ที่
ใช่ การผสมอ่า
การผสมนะครับ
ผสมใช่ครับผมเป็นเอกลักษณ์
อ่าแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้แรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นสีอะไรมา
เอ่อ มันจะ
เนื้อมันเลยจริงๆมันสีอะไรมาอ่า
ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ครับในในท้องตลาดของเรามันจะมีเขาเรียกแบ่งเป็นเขาเรียกสองพูดสองเกรดได้ไหมพี่สองสองสองแบบเอ่อเกรดแรกก็คือน้ำสีดำเนาะที่เราเคยได้ยินเคยได้ยินไหมครับกลูโฟเซตน้ำสีน้ำสีดำ
ครับ อืมอืมครับ อ่าน้ำไอ้น้ำสีดำ
ใช่ครับผม
ครับผม
กับอีกตัวนึงก็เป็นน้ำฟ้าน้ำเขียว
อืม
แต่ต้องแยกว่าน้ำฟ้าน้ำเขียวอันเนี้ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าอยู่อยู่ระดับเดียวกันแต่ว่าสีดำก็จะอีกระดับหนึ่ง
อืมอืม อืม
ใช่ครับผม
อ๋อ
มันจะแตกต่างกันก็คือ
แล้วก็มาใส่สีที่หลังเอา
ก็อาจจะเหมือนสังเคราะห์มาจากน้ำดำอีกทีหนึ่ง
อ่าแรกเริ่มมันเป็นน้ำดำเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับ ใช่แรกๆเลยก็คือว่าการทำกลูโฟเนาะเวลาเขาเขาทำปั่นออกมาปุ๊บมันก็จะได้เขาเรียกว่าน้ำสีดำที่เรียกว่า mother liquid
อืม อืม อืม
อ่าแต่ว่าเขาก็จะมาเหมือนมาสังเคราะห์มาสกัดให้ให้มันแบบมีความบริสุทธิ์มากขึ้น
อืม ครับ
ใช่ก็จะมาเป็นตัวน้ำฟ้าที่เราใช้กัน
อืม ครับผม
ใช่ครับ
ก็มีคำถามจากเพื่อนๆไหมเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนิดนึงดิอ่าเพื่อนๆถามอะไรบ้างไหมมีกัปตันมีตกอะไรบ้างไหมอ่า
ครับ
ระหว่างรอหวยออกแล้วนะ
เขาบอกว่าอ้อเดี๋ยวมีรางวัลนะครับของรัฐบาลนะครับเตรียมออกด้วยนะครับเราก็ไม่ให้พลาดตรงนี้ไปดูที่ช่องเราได้เลยนะครับ
โอ้
อ่า
ไปถูกไหมครับไม่ได้เฉียดเลยใช่
เอาออกมาแล้วนะครับใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาเก้าเก้า
<laughs>
เก้าเก้าเพื่อนเพื่อนใครแทงเก้าเก้าบอกหน่อยสิเอ้ยไปซื้อใครซื้อเก้าเก้า
ใครซื้อโอ้แทงอ่าตกใจเลย
ซื้อนะครับบนดินสิบนดิน
ซื้อซื้อซื้อบนดินซื้อบนดิน
เออ แทงบนดิน
เออมีใครมั่งเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันน่าเล่นเกมได้นะ
อืมใช่
ถ้าใครทายเลขท้ายสองตัว
ถ้าถ้าทายเลข ใช่
ตรงนี้นะเฮ้ยแต่มันเป็นการเออไม่ได้ดิเราให้เป็นเสื้อให้เป็นรางวัลไปนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวโดน
ไกลโฟเซตมีลุ้นถึงสามร้อยปลายๆไหมครับ
<laughs> พนันไม่ได้พนันออนไลน์นะพี่
ไกลโฟเซตอะไรนะครับ
ไกลโฟเซตมีลุ้นถึงสามร้อยปลายๆไหมครับ
อ๋อ โอ้ย
สามร้อยปลายๆต้องดูกันระยะยาวๆไปนะครับอ่าแต่ก็มีโอกาสนะมีโอกาสอยู่
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้กราฟกำลังดิ่งลงต้องพูดอย่างนี้ครับ
อ่าใช่
อืม
กราฟหรือการ์ด
กราฟกราฟ
อ๋อการ์ดแต่มีกำลังดิ่งขึ้นนะลิเวอร์พูล
เร็วอืมแฟนคลับปะเนี่ยพี่
ลิเวอร์พูลกำลังดิ่งขึ้นอ่ามีเพื่อนๆสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับร้านอยู่ไกลๆไม่ได้ส่งนะส่งไม่ไม่อ่ารถมันวิ่งไปไม่ไกลนะครับก็ใกล้ๆก็สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับ
<laughs> ครับ
เขตสุพรรณสิงห์บุรีเป็นจังหวัดเล็กนิดเดียวนะครับก็ยินดีด้วยกับคุณพิธาคนสิงห์บุรี
นะ
<laughs> เราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่งกันเมือง <laughs> พูดได้พูดได้พูดได้อยู่
เรา เราเป็นกลางดีกว่า
อ่า อ่ะ ต่อไปนะครับอ้อคุณมีคำถามป่ะเสริมอะไรไหมอ่า
เนี่ย และ อ๋อก็ เขาเรียกว่าสภสภาพการใช้ด่วนของเทคนิคการใช้
เทคนิคการใช้ กลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซต
ครับ
อ่ามันใช้ยังไง
ก็กลูโฟซิเนตเน้นดินแห้งแต่จะมีประสิทธิภาพได้ดี
อ๋อ
ใช่ฉีดในดินแห้งครับ
ครับ
แดดร้อนจัดๆเนี่ยตายดีครับผม
กลูโฟซิเนตอะนะแสดงว่าไม่ต้องรอฝนตกสิ
ใช่ครับ ไม่ต้องครับผมใช่
อ่านะครับแต่ต่างตรงข้ามกับไกลโฟเซตเลยนะ
ไกลโฟเซตต้องมีดินต้องชื้นๆหน่อยครับ
ใช่เพราะมันเป็นยาดูดซึม
ใช่ครับ
มันต้องฉีดเข้าใบ
ใช่ฉีดเข้าไปให้
ลงรากเสร็จปุ๊บดูดจวบจวบจวบ
ถูก เรียบร้อย
อ่า
<laughs> ถูกถูกครับ
ดูดแบบธรรมดาก็พอ มีตรงไหนใครถามอะไรไหมนะครับ มีเพื่อนๆถามว่ากลูโฟซิเนต ราคา เจ็ดร้อยเพิ่งซื้อเมื่อวานนี้แพงไปไหม
อืมแพงไปไหม ไม่
อันเนี้ยบอกไม่ได้นะแต่ว่าพื้นที่นะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยถ้าพี่ไปเจอหกร้อยเมื่อไหร่ก็แสดงว่าอีเจ็ดร้อยน่ะแพง
ใช่ครับ แพง <laughs> อ่ะถูกของพี่ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้น พี่ใช้แค่แกลลอนเดียวอ่ะไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสนะครับแต่ถ้าซื้อเยอะก็รอราคาอย่างที่ผมบอกที่ผมบอกกับน้องกัปตันไปนะครับมันก็อาจจะมีห้าร้อยไปปลายหกร้อยนะครับ
อืม ครับ เหรอ ใช่ครับ ใช่ อาจอาจจะมีลงไปกว่านี้ครับ
ครับผมแต่ว่ามันแล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยเขาถือไว้
ถูกครับ ถือว่าปีปลายปีที่แล้วเนาะในช่วงราคาเขาขึ้นใช่
เยอะ อ่าใช่นะครับเขาก็อาจจะขายไม่ได้นะครับ
ต้นทุนเขาก็อาจจะลงไปมากกว่านี้ไม่ได้ละอ่าครับผม
อืม อ่ามีเพื่อนๆมีเดี๋ยวขึ้นขึ้นตารางเอ่อราคาปุ๋ยให้อีกสักรอบนะครับ อ่ามีเพื่อนๆที่ สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตารางปุ๋ยแล้วเดี๋ยวผมย้อนให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ วันนี้นะครับ มี อ่ามีมีสรุปต่างประเทศข่าวต่างประเทศด้วยนะครับ จากต่างประเทศนะเดี๋ยวผม ย่อให้ฟังนะครับลืมไปเลยนะครับ ของม้าบินเขาแจ้งมานะครับแต่ว่า เป็นข้อมูลจาก อ่าอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์แปดอาจารย์เก้า
บายครับเอ็กซ์
เอ็กซ์ทรี
ทรี บายจาก เอ็กซ์ท
อ่า
ทรี
อ่าเขาบอกอะไรครับสถานการณ์ยูเรียนะครับ อันนี้สถานการณ์ตลาดโลกนะ
ครับ
นะครับเอาฟังคร่าวๆไว้ก็ได้นะครับเกษตรกรบางท่านอาจจะแบบ ฉันอยากรู้ในประเทศละกันอันนี้ฟังจากนอกประเทศเพราะมันมีผลต่อบ้านเรานะ
อ่า นอกประเทศใช่ ใช่จะปรับตัวตามครับประเทศจะปรับตัวตาม
ใช่ครับ สถานการณ์ยูเรียอาทิตย์นี้เงียบลงหลังจากเป็นขาขึ้นมาอย่างยาวนาน อันนี้ต่างประเทศนะต่างประเทศนะฮะ
อืม
การซื้อที่นำโดยอเมริกาตลอดสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มเงียบลงผู้นำเข้าที่สต็อกของเตรียมฤดูกาลนั้นเพียงพอและพร้อมต่อการเข้าสู่เอ่อเข้าสู่ฤดูหลักแล้วนะครับการซื้อทยอยลดลงและราคาคงที่มากขึ้นนะ
อืม
ต่างประเทศราคายูเรียคงที่นะครับคงที่นะครับ
เริ่มเริ่มคงที่ใช่ครับ
อันนี้ในเมื่อกี้ในฝั่งของ เอ่อ อ่าในฝั่ง S เอ่อผู้นำเข้า และโรงผลิตยังเตรียมของเข้าฤดูกาลอย่างคึกคักและมีการปรับราคาขึ้นอันนี้ในฝั่งของ เอ่อ เอส อี เอ นี่ย่อมาจากอะไรวะกัปตันรู้ไหม
เอส ซี เอ
ตัวนี้ Southeast Asia ป่ะ
ฝั่ง อ่า Southeast Asia ใช่ครับพี่
อ่านะครับผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เดาเอา
ใช่ ใช่ตัวละตัวละครับพี่
<laughs> อ่า ยังคงเตรียมของเข้าฤดูกาลอย่างคึกคักและราคามีการปรับขึ้นก็คือในแถบบ้านเรา
ครับ
แถบบ้านเรานะมีราคาปรับขึ้นด้วยนะครับผู้นำเข้ายังให้ความสำคัญในการ เอ่อเตรียมสต็อกนะครับโดยโรงงานผลิตอย่างบรูไนยังคงปิดปรับปรุงโรงงานแต่มาเลเซียเริ่มกลับมาเปิดได้แล้วนะครับอืม
อืม
นะครับ ข่าวเรื่องการประมูลซื้อของอินเดียรอบใหม่คาดว่าจะกลับเข้ามาช่วงเดือนมิถุนายน
ก็ต้องรอกัน
ก็คือตอนนี้เพิ่งพฤษภา
เดือนหน้าครับเดือนหน้า
เดือนหน้ามิอินเดียเขาก็จะเข้ามาประมูลเนี่ย
ใช่ ครับ
อินเดียนี่คือ เอ่อ คือกลไกสำคัญนะที่จะทำให้
ครับ มีค่าปุ๋ยใช่
ราคาปุ๋ยเนี่ยปรับขึ้นลงนะเพราะว่าเขาซื้อเยอะนะครับ
ครับ
บ้านเรานี่ยังซื้อน้อยกว่าอินเดียนะเขาประมูลทิ้งกันแบบ
โอ้โหมหาศาล
เป็นบอๆเลยอ่ะ
<laughs>
อ่ะโดยรวมยูเรียยังแรงนะครับ support จากการซื้อของแถบบ้านเรานะครับและอเมริกาทำให้ราคายังคงพยุง ตัวต่อเนื่องนะครับ
อืม
ซึ่งปัญหาโรงผลิตอย่างมาเลเซียเพิ่งกลับมาทำงานได้และบรูไนยังปิดปรับปรุงสภาวะ supply เอ่อ ระยะสั้นนั้นยังมีให้เห็นนะครับแต่นอกจากเอเชียแล้วตลาดอื่นถือว่าเงียบเหงา
อืม เงียบอืม
อ่า ในส่วนตัว DAP นะครับ อ่ะผมสรุปไปเลย DAP ตลาดตอนนี้ยังคงเฝ้าจับตาดูราคาอย่างต่อเนื่องและรอราคาลดลงก่อนเข้ามาซื้อโดยคาดการณ์จากจำนวน demand ที่มีในขณะนี้แนวโน้มขาขึ้นตอนนี้ยังคงเป็นไปได้ยาก แสดงว่าตัว DAP นี่ยังลงอยู่นะ หากดูจาก demand ความต้องการนะครับที่จะเกิดขึ้นจะมีเพียงปากีสถานและบังคลาเทศที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งในระหว่างนั้นราคามีแต่จะลดลงอ่า
นะครับ ลดลงก็ยังลดลงต่อเนื่อง
แสดงว่า ทั้ง DAP ทั้ง MOP เลยนะครับศูนย์ศูนย์หกสิบ
ครับ
และสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับราคาแนวโน้มนะครับก็น่าจะ ลงต่อจากนี้อีกนะครับ
ครับ
อ่า ม็อบนะครับตลาดม็อบราคาลดลงอย่างต่อเนื่องและยังขาดการใช้อย่างสิ้นเชิง
อืม
คือตัวม็อบเนี่ยมันในตลาดไม่มีความต้องการเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
ราคามันก็เลยลงนะครับ ตัวม็อบนี่ก็มาผสมลายสิบแปดเอ่อ ตัวปุ๋ยสูตรเรานี่แหละมันต้องใช้ทั้งสามตัวเลยนะครับ ปุ๋ยสูตรก็คืออะไรก็สิบหก แปด แปดเอ่อยี่สิบ แปดแปดสิบแปด
อ่าครับผม
แปด แปดไอ้พวกนี้ลงนะครับเดี๋ยวลงแน่นอนนะครับ
อืมปุ๋ยสูตรที่เขาเรียกปุ๋ยสูตรอะลงหมดครับผม
อ่าปุ๋ยสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรสูงสูตรต่ำ
ครับ
นะครับอย่างในตารางเนี่ยอ่าสิบหก แปด แปด สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้านี่ก็เดี๋ยวก็ลงอีกนะครับเพราะว่าแนวโน้มต่างประเทศก็ปรับลงแล้วนะครับ
อืม ลง ครับ
ก็ อ่ะวันนี้นะครับ ไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วมีเกมให้เล่นไหมกัปตัน มีมีอะไรมาแจกไหม กัปตันไม่มีอะไรมาแจกเดี๋ยวผมไปเอาเสื้อพอดีผมได้เสื้อจาก บริษัทม้าบินมานะครับเดี๋ยวผมมาแจกสักหนึ่งตัว
ผมผมมีเสื้อตัวหนึ่งเสื้อเดี๋ยวผมแจกเสื้อ
อ่า
ครับ
ก๊อปก๊อปไปเอาเสื้อม้าบินมาให้หน่อยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เล่น อ่าครับ ให้ทายให้ทายปัญหานะให้ทายปัญหาเดี๋ยวทายผ่านไลน์ดีกว่าเนาะเพราะว่าในเฟซเนี่ยขึ้น เอ่อคอมเมนต์รัวๆเลยแอดมินน่าจะไม่ทันนะครับ
ไม่ทันครับ
เดี๋ยว add ไลน์เข้ามานะครับ add ดีสองตัวนะครับ อ่ากัปตันหยิบให้หน่อย
ครับ
อ่าแจกเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่สี่สิบกว่าท่านนะครับ
นี่
สนับสนุนโดยบริษัท ไอ ซี พี ตราม้าบินปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยม้าพลังแรงปุ๋ยแรงพลังม้านี่ ข้างหน้าข้างหน้าเขียนว่าสดใหม่ ใช้แล้วว้าวนะนะครับ ของม้าบินนะครับสดใหม่ใช้แล้วว้าวนะครับ นี่ อ่ะคำถามคำถาม คำถามนะครับเพื่อนๆที่ add ไลน์เข้าไปนะครับคำถามนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับใครพิมพ์ก่อนก็
มีสิทธิ์นะ
ให้รางวัลไปเลยนะครับนี่ พิมพ์ไปเลยตามนี้นะครับ
อ่ะไหนผมชู
ปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงสิบหกแปดแปด พิมพ์ตามนี้ไปเลยในไลน์นะครับใครพิมพ์เข้าไปผมแจกไปเลยนะครับทั้งหมด ห้ารางวัลดีกว่า
พิมพ์ก่อนได้ก่อน
อ่าพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับทักเข้าไปในในไลน์นะในไลน์ในแอปพลิเคชันไลน์นะครับเพราะว่าใน
<laughs> ใช่พิมพ์ก่อนได้ก่อน
ใน Facebook เนี่ยแอดมินน่าจะตอบกันไม่ทันนะครับ
ครับ
สวยเลยทีเดียวสีเหลืองคอแดงนะครับ
อยู่กลางทุ่งยังเห็น
ครับ เข้าไปที่วัดหมาไม่เห่าก็ให้เตะเลยเนี่ยนะครับ
<laughs> นี่ครับ
อ่าไอ้ไลน์อ่าไลน์ที่
ผมช่วย
นะครับทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับ
พิมพ์คำนี้นะ
อ่าเดี๋ยวนี้นี่อ่าตอนนี้เห็นแล้วครับ ปุ๋ยตราม้าบินสดใหม่ใช้แล้วว้าวนะครับ
สิบหกแปด
แต่พิมพ์ข้างหลังนะพิมพ์ข้างหลังอ่ะตอนตรงน้องกัปตันกัปตันโชว์ตรงโสอานะครับ
นี่ครับ
พิมพ์ไปที่แอปพลิเคชันไลน์ได้เลยนะครับปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงนะครับ ใครไม่ทันก็แคปไว้อ่ะแคปไว้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวห้ารางวัลนะครับอืมแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะใน
ใช่
ในเพจนะตอบไม่ทันหรอก
ใช่ครับ
บางคนก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับกดถูกใจมันก็ขึ้นแล้ว
อย่างอย่าง
<laughs> นะครับน้องๆน่าจะตอบไม่ทัน อ่ะคำถามเฮ้ยคำถามก็บอกไปแล้วนี่
ไปแล้วมีเกมไปแล้วครับ
อ่า พิมพ์ไปแล้วใครพิมพ์ไปก่อนก็ได้ก่อนเดี๋ยวให้น้องจัดส่งให้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้น้องกัปตันมีอะไรเสริมไหม
อืม
นอกจากเรื่องกลูโฟซิเนตไกลโฟเซตนะครับราคาจะขึ้นเมื่อไหร่ ยัง
อันนี้ตอบยากครับ
ยังไม่ขึ้นแน่นอนอ่ะราคายังลงอยู่
ยังเพราะว่ามีแนวโน้มกำลังลงอยู่ครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
ก็ดีด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจะใช้แล้วนะครับ
ใช่ต้องบอกว่าฝนมาแล้วครับก็น่าจะได้ใช้กันแล้วฮะ
อืม อืมเออมีคำถามเพิ่มนะพี่พี่สุรินทร์นี่ถามเลยนี่
อ๋อได้ครับ
นี่มีคำถามมาแล้วพี่ก็ถามว่า ยากลูโฟซิเนตสามารถฉีดรวมกับฮอร์โมนได้เลยไหมครับ
โฮม
ผมผมมีคำถามต่อนะพี่เอาไปฉีดกับฮอร์โมนอะไร
ฉีดอะเอออะไรใช่ครับเพราะว่าปกติกลูโฟซิเนตก็คือยาฆ่าครับ
อ่านะครับ ครับ
ใช่
มันไม่ใช่ยาที่เอาไป
ไปไปบำรุงหรือว่าไปรักษาอะไรครับ
อ่าเพราะว่า อ่าฮอร์โมนเนี่ยมันสำหรับพืชประธาน
ใช่ครับสำหรับทาง
อ่าฉีดบำรุงพืชนะครับแต่ไอ้กลูโฟซิเนตเนี่ย
กลูโฟซิเนตเอาไว้ฆ่าหญ้า
ไว้ฆ่าหญ้านะครับฆ่าวัชพืช
หาวัชพืชนะครับ
ถ้าพี่จะบอกว่าเอาไปฉีดแล้วบำรุงดินเนี่ย อาจจะได้
อ่าอาจจะได้ครับ
อ่าแต่ถ้าบอกว่าไปฉีดบนใบพืชเนี่ย
ไม่ได้ครับใช่ไม่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้นะไม่ได้นะครับ อ่าพี่พี่แบงค์บูนะพี่แบงค์บูถามมานะครับ
ครับ
อ่ามีคำถามจากเพื่อนๆอีกไหมนะครับ ใช้ใน พืชอะไรได้อะกัปตัน
อ่าถ้าเป็นกลูโฟซิเนตครับก็จากกระบวนการการออกฤทธิ์ก็ เขาเรียกว่าใช้ใช้แทนพาราควอตเหมือนพาราควอตดีกว่าพี่ต้องพูดงี้กลูโฟซิเนต
อืมมันก็ฉีดในร่องมันไร่อ้อยได้ดิ
ใช่ครับผมฉีดในร่องมันในร่องอ้อยร่องข้าวโพด
อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งนะ
ใช่อีกอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเป็นกลูโฟซิเนตครับ ใช่
อันนี้เป็นไกลโฟเซตนะอ่าเนี่ยตัวนี้นะฮะ
ใช่ นี่ตัวนี้ใช่ครับฉีด
อันนี้ฉีดใน
ไร่ไร่ร่องอ้อยมันแล้วก็ข้าวโพด
ไรร่อง ส่วนทุเรียนฉีดได้ไหม
ฉีดได้ครับ
ฉีดกกฉีดโคนได้เลยได้ไหม
ใช่ครับผมมันไม่มีผลกระทบต่อต่อรากครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวไกลโฟเซตอีกตัวหนึ่งอันนี้เอ่อจะแนะนำฉีดเน้นล้างแปลงหรือหัวคันนาดีกว่า
อื
ใช่ครับผม
มก็คือฉีดหัวคะนานะครับแต่อันนี้ก็จะมีข้อเสียนะเพราะมันตายถึงรากหัวคะนาก็จะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะล้มมีมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์ล้มได้
ล้มอ่าต้องแต่ว่าชาวนาบ้านเราไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ครับ
เอาถ้าลูกใหม่ได้ ยาไกลโฟเซตราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งพี่ พี่จามารินสิงแก้วนะถามมาไกลโฟเซตเนี่ยพี่ราคานะครับช่วงนี้เอ่อน่าจะอยู่สี่ร้อยกลางๆถึงประมาณ
ครับ ครับฮะ
หกเจ็ดร้อย
เออ
ก็มียังมีอยู่นะครับหกเจ็ดร้อยก็ยังมีอยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับ
ไม่ไม่เท่ากันใช่ครับ
บางพื้นที่ที่เขาขายไวๆเขาอาจจะได้แตะราคาใหม่แล้วนะ
ใช่ครับก็เขาซื้อราคาใหม่เข้าไปราคาก็เลยถูก
อ่า ครับ
ใช่
อ่าเพื่อนๆอยู่จากจังหวัดอะไรกันบ้างเนี่ยมีทักทายเข้ามานะครับบางท่านนี่ชื่อบอกเลยนะครับ เป็นไงครับ สมใจไหม <laughs> เอาเจฟขึ้นเลขท้ายอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ มีไหมฮะเมื่อกี้ได้เซฟไว้ไหม
เป็นไงครับ
อ่านะครับเพื่อนๆอ่ะผมทวนให้นะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อ่าเป็นสัญญาณภาพจากช่อง อ๋อจากหน่วยสลาก
กินแบ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่
ครับ
สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม นะครับ
ครับ
อ่าเลขหน้าสามตัวกัปตันบอกซิเลขหน้าสามตัว
เลขหน้าสามตัวนะครับผมรางวัลที่หนึ่งครับก็เจ็ดสามเก้าครับ
เจ็ดสามเก้าครับ
อ่ารางวัลที่สองหกเจ็ดแปดฮะโอ้โหเรียงสวยเชียว <laughs> ครับผม
อุ้ยเรียงเลขสวยเลยนะอ่า ต่อไปเลขท้ายสามตัวครับน้องกัปตัน
เล ครับผมอ่ารางวัลที่หนึ่งครับเลขท้ายสามตัวนะครับหกเก้าสามครับผม
หกเก้าสามครับ
แล้วแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งครับ
เจ็ดสามหนึ่งนะครับโอ้โห
อ่าแล้วก็โอ้โหเลขท้ายสองตัวนะ
เลขท้ายสองตัว
เก้าเก้าสาธุเลยครับ
เก้าเก้า ใครได้ใครได้ใคร ใครซื้อเก้าเก้าไปเนี่ยต้องเป็นปลายปลายแผงแน่เลย
เออ ใช่เพราะว่าเป็นเลขที่น่าจะไม่ค่อยมีใครหยิบนะพี่
อ่านะครับ แต่เลขสวยนะเลขมงคลนะครับเก้าเก้านะครับอืม
เลขเก้าเก้าสาธุ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องกัปตันเนาะ
ครับ
ก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วมันได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวว่า
ครับ
มันไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว
<laughs> หมดแล้วครับ
<laughs> หมดแล้วครับก็เดี๋ยวทุกวันที่สิบหกก็จะมีไลฟ์สดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเพจ
อ่ะ ใช่ครับผม ใช่
นาดีดี ดอท คอมนะครับช่อง YouTube ช่อง
ใช่เดี๋ยว
Facebook นะครับ
ครับ
ก็พบเจอกับเราได้นะครับพิมพ์คำถามมาได้นะครับเรากับ
จะ
ผมกับน้องกัปตันแล้วก็ทีมงานนะครับจะคอยตอบคำถามนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องทุเรียนเรื่องผลไม้
ครับ ได้ได้ทุกเรื่องเลยครับใช่ครับผม
ได้ทุกเรื่องเลยนะครับก็จะมีทีมงานตอบด้วยนะครับแล้วก็ในช่องทางแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
ไลน์ นะครับสามารถ add เข้าไปคุยกับเราได้นะครับนะครับในใน
ครับ
ไลน์ แอท นาดีดี ดอท คอม เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องกัปตันนะครับต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ